แอนนาเสืองามเอี่ยมกลับถึงประเทศไทยแล้ว แฟนๆแห่ต้อนรับล้นสนามบิน เดินทางกลับถึงประเทศไทยแล้วเรียบร้อยสำหรับแอนนาเสืองามเอี่ยม หลังจากที่เธอเป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา แม้ว่าจะไปไม่ถึงฝันแต่เธอก็ได้ใจคนทั้งประเทศรวมถึงทั่วโลกด้วย ซึ่งแอนนาก็ได้คว้ารางวัลพิเศษจากเวทีดังกล่าวมาด้วย ล่าสุดวันนี้ สิบแปด มกราคม หลังจากที่แอนนาลงเครื่องปุ๊บ ก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเกี่ยวกับเรื่องการประกวดในครั้งนี้ด้วยว่า ดีใจมากๆที่ตอนนี้เดินทางถึงไทยแล้ว เป็นการเริ่มต้นปีที่มีแต่เรื่องดีๆ ตื่นเต้นตลอดเส้นทาง มีคนมารอต้อนรับอย่างมาก แสนจะอบอุ่น สนุกทุกอย่าง มาถึงก็แฮปปี้ ไม่คิดว่าจะมีคนมารอต้อนรับขนาดนี้ แอนนาชื่นใจมากๆ รู้มาตลอดว่าแฟนๆที่ไทยเชียร์เยอะมาก ผู้หญิงทุกคนที่ไปประกวดมีความสามารถทุกคน ตอนประกาศเราก็อึนไปเลย แอนนาจะนำเงินที่ได้จากรางวัลไปสนับสนุนโครงการดีๆต่อไป เราต้องทำให้เต็มที่ที่สุด แอนนาคุยกับเพื่อนนางงามเกือบทุกประเทศเลย เรากอดและให้กำลังใจกัน หาได้ยากมาก ที่เราจะเจอผู้หญิงสวยๆ จากทั่วโลกรวมตัวกันแบบนี้ โดยแม่ปุ้ย ที พี เอ็น ก็ได้เผยตารางงานคร่าวๆของแอนนาว่า มีโฆษณารถยนต์ยี่ห้อหนึ่ง งานใหญ่ของททท.และงานใหญ่ที่ต่างประเทศอีกหนึ่งงานในช่วงวันสงกรานต์